แอปพลิเคชันเงินกู้ออนไลน์ที่ถูกทลายฐานปฏิบัติการในครั้งนี้ พบข้อมูลว่ามีการเรียกเก็บดอกเบี้ยสูงถึง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์ ปล่อยเงินกู้ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ทั้งยังผู้กู้จะไม่ได้รับเงินตรงตามจำนวนเงินที่แจ้งไว้ เช่นกู้ ห้าพัน บาท จะได้รับเงินจริงเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โดยพบว่าผู้ต้องหาเป็นชาวจีนและชาวสิงคโปร์รวม หก คน รวมถึงพนักงานชาวไทยอีกกว่า ห้าสิบ คน ทำหน้าที่ติดตามทวงหนี้ โดยพนักงานทวงหนี้ชาวไทยทั้ง ห้าสิบ คน จะได้รับข้อมูลจากการสมัครงานทางช่องทางออนไลน์ แต่ไม่มีการระบุรูปแบบการทำงาน หน้าที่ ตำแหน่งของงาน แต่จะได้รับเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ก็เป็นการจับกุมแก๊งชาวจีนร่วมกับชาวสิงคโปร์ในการมาเปิดแอป แล้วก็มีการหลอกน้องๆคนไทยมาทำเป็นทำงานเป็นพนักงาน นะครับ ในการปล่อยกู้เงินนอกระบบ แล้วก็มีการทวงหนี้